สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่องมือที่ใช้ในการทำ landing page นะครับหน้า opt-in นะครับหรือว่า ทำหลายๆอย่างเลยนะครับในการที่เราจะทำ Auto Automate Marketing นะครับ เจ้าตัวเครื่องมือตัวนี้คือ ThriveThemes นะครับซึ่งมี เครื่องมือย่อยลงไปอีกเนี่ย อีกหลายตัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูที่หน้า sale page ของตัว ThriveThemes ก่อนนะครับ อันนี้เป็น ThriveThemes นะครับก็ เขาบอกว่าเป็น WordPress Theme และ Plugin Tool นะครับ ก็สามารถที่จะสร้างคอร์สออนไลน์ด้วยเครื่องมือตัวนี้ได้นะครับก็จะเป็น Thrive Apprentice นะครับ เขาจะมีหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้าง landing page นะครับสร้างเว็บไซต์นะครับ อันนี้เป็น landing page นะครับแล้วก็ดีไซน์ในส่วนของ funnel ไปด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีเทมเพลตให้เลือกมากกว่า สองร้อยเก้าสิบ แบบนะครับที่เป็น landing page นะครับเราสามารถที่จะหยิบมาแล้วก็มา custom ใหม่ได้นะครับหรือว่าจะ redesign ใหม่ก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของ opt-in form นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการสร้าง email list เนี่ยนะครับเขาก็มีแบบให้เราเลือกนะครับมีเยอะมากนะครับสามารถที่จะทำแบบ เอ บี testing ได้นะครับ ว่าแบบไหนที่แสดงแล้วลูกค้ามีการ convert ได้มากที่สุดนะครับ นอกจากนั้นนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากนะครับก็จะเป็น quiz นะครับ type quiz นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับสินค้า affiliate ได้เช่น ผมทำแบบสอบถามเกี่ยวกับสุขภาพนะครับเช่น หา หรือว่าค้นหาโปรแกรมออกกำลังกาย ที่เหมาะสำหรับคุณอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้ทำแบบสอบถามไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆหลังจากนั้นนะครับประมาณ สี่ห้า ข้อที่เราทำเนี่ยนะครับเราก็ส่งเขาไปที่หน้า congratulation แล้วก็อาจจะใส่ลิงก์ในส่วนของตัวสินค้าที่เราจะแนะนำนะครับหรือว่า ส่งเข้าไปที่ หน้า landing page เลยก็ได้นะครับในขณะเดียวกันเราสามารถที่จะเก็บชื่ออีเมลของเขาไว้ได้ด้วยนะครับแล้วก็รู้ว่าเขาชอบอะไรนะครับ เพื่อที่เราจะไป convince เขาต่อในอีเมลอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับอันนี้ก็คือ create and sell online courses นะครับที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับสามารถที่จะทำคอร์สเรียนได้นะครับ อย่างเพื่อนๆที่เรียนคอร์สออนไลน์กับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นที่แพลตฟอร์ม Click to Charm นะครับหรือว่าบนแพลตฟอร์ม Work from Home is Easy นะครับ ทั้งสองแพลตฟอร์มเนี่ยสร้างจากตัว Thrive Apprentice นะครับก็คือไอ้ตัวนี้แหละนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการเพิ่ม conversion นะครับ ก็จะมี ultimatum นะครับ ก็คือเป็นนาฬิกานะครับ เป็นเวลาที่ อาจจะ display แล้วก็ ประมาณว่า promotion will expire ในอีก สิบ ชั่วโมง หก ชั่วโมง สาม ชั่วโมง อะไรเงี้ยครับ แล้วแต่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ก็เป็นการกระตุ้นให้เกิดการตัดสินใจได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นปลั๊กอินตัวใหม่นะครับ ก็เป็น automation นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ลองใช้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ลองใช้เลย เพิ่งเขาเพิ่ง launch มาได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ตัวนี้ อาจจะต้องซื้อเพิ่มนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่เป็น consult นะครับ ใครที่เป็น consult ที่มีคอร์สสอนออนไลน์หรืออะไรต่างๆ พวกนี้ หรือว่าเป็นโค้ชออนไลน์นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ไอ้เจ้าตัวปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ในการที่จะ run ธุรกิจของคุณได้นะครับ หรือว่าเป็น online course creator นะครับ ต่างๆ infopreneur นะครับ พวก สร้างสินค้าประเภท information product นะครับ บล็อกเกอร์นะครับ หรือว่า affiliate marketer นะครับ อย่างที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ว่า ถ้าถ้าเราทำ affiliate เนี่ยนะครับ เราก็ใช้ฟังก์ชัน ในการสร้างหน้า sale page นะครับ ในการสร้างหน้า bonus page ในการสร้างหน้า quiz page นะครับ เป็นแบบสอบถามอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ รวมไปถึงนะครับ e-commerce ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับตัว ThriveThemes เนี่ยเขาจะมี มีกลุ่มเป็น community ไว้พูดคุยนะครับ เวลาเราติดปัญหาเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปปรึกษานะครับ หรือว่าไปพูดคุยในนั้นก็ได้นะครับ ในส่วนที่เราไม่เข้าใจนะครับ หรือนะครับ เปิด ticket คุยกับ support ก็ได้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการความช่วยเหลือหรือว่า config ในแต่ละส่วนไม่ถูกเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะ request ให้ทาง support ของทาง ThriveThemes เนี่ยนะครับ Access เข้ามาช่วย มอนิเตอร์ให้แล้วก็ช่วยแก้ไขให้ได้นะครับ แต่ของใครที่ หมด license หรือว่าหมดอายุนะครับ แต่ก็ยังอัปเดตได้ตลอดนะครับ แต่เพียงแต่ว่า support เขาเนี่ยจะไม่ได้เข้ามา support ให้เราเหมือนครั้งแรกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใช้กลุ่ม support ให้เป็นประโยชน์นะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราดูรายละเอียดพวกนี้คร่าวๆเนี่ยนะครับ เราลองคลิกตัวนี้ดูนะครับ รอสักครู่นะครับ ดาวน์โหลดอยู่ เขาจะส่งเรามาที่หน้า All in One Toolbox นะครับ ก็จะเป็นหน้ารวมผลิตภัณฑ์ของเขาทั้งหมดเลยนะครับ ThriveSuite is your all-in-one toolbox to create a WordPress website that convert visitor into leads and customer นะครับ ก็คือสามารถที่จะ convert ผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราเนี่ยครับ ให้เป็น lead แล้วก็เป็นลูกค้าใน ลำดับถัดไปนะครับ ฟังก์ชันเขามีนะครับ ก็จะมี ThriveThemes Builder นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ไอ้ตัวนี้นะครับ สร้างหน้า Home Page ได้ สร้างเว็บไซต์ทั้งเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ Thrive Architect ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะสร้างหน้า Landing Page ได้ ซึ่งส่วนมากผมจะใช้ในการสร้างหน้า Landing Page เวลาที่ผมจะโปรโมทอะไรต่างๆ หรือว่าสร้างหน้า webinar ขึ้นมาสักหน้าหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Thrive Lead ตรงนี้นะครับ เป็นการสร้างฟอร์มในการเก็บอีเมลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Quiz Builder นะครับ ก็เป็นแบบสอบถามนะครับ คือแบบสอบถามเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บข้อมูลได้ลึกนะครับ เช่นเราอาจจะติดแท็กทุกทุกคำถามว่าลูกค้าสนใจเรื่องนี้เขาตอบข้อนี้นะครับ หมายความว่าเขาสนใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในอนาคตเราก็มา segment ข้อมูลพวกนี้เพื่อที่จะหาสินค้า Affiliate เนี่ยส่งไปขายให้เขาได้นะครับ แต่ในมุมของผมเนี่ยที่ผมทำคอร์สเนี่ยนะครับ ผมก็จะ survey ปัญหาของ User นะครับว่าปัญหาที่เขาเจอเนี่ยมีอะไรนะครับ จากนั้นผมก็จะไปทำคอนเทนต์เพื่อมาแก้ปัญหาให้กับเขาอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับอ่า Apprentice เนี่ยนะครับก็เป็นการสร้างคอร์สออนไลน์นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็น Comments นะครับ Thrive Comment เนี่ยจะมีข้อดีคือเราสามารถที่จะ convert comment เนี่ยให้มาเป็น testimonial ได้นะครับ เราสามารถที่จะเก็บมาเป็น testimonial ให้ลูกค้าได้เห็นได้นะครับ แล้วก็เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจมากขึ้น แล้วก็ตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการเราได้ง่ายขึ้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Thrive Ultimatum นะครับ ที่ผมบอกว่าก็จะเป็นตัวที่กระตุ้นให้เกิด conversion ได้เร็วขึ้นนะครับ เช่น limit time นะครับ จับเวลานะครับ โปรโมชั่นนี้จะหมดเวลาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในอีก สิบสอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง อะไรอย่างนี้ หรือว่าใน สิบห้า นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะกระตุ้นได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ Ovation เนี่ยนะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้อะไรนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนตัว ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Thrive Optimize นะครับ เราสามารถที่จะทดสอบ landing page สอง แบบได้ว่าแบบไหนที่ convert ลูกค้าได้ดีกว่ากันนะครับ แล้วก็สามารถปรับแต่งให้ได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวที่เพิ่ง launch ออกมาก็เป็นตัว Thrive Automator นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการสมมุติว่าผมทำเว็บขายสินค้าออนไลน์แล้วกันนะครับ ผมก็จะ Connect ระหว่างลูกค้าที่หยิบสินค้าใส่ตะกร้านะครับ แล้วก็ สามสิบ นาทีแล้วยังไม่กดเช็คเอาท์นะครับ หรือ หนึ่ง วันแล้วยังไม่กดเช็คเอาท์นะครับ ผมก็จะให้trigger ส่งไปที่อีเมล อย่าง ActiveCampaign นะครับ ให้ ActiveCampaign เนี่ย ทำการส่งอีเมลมา remind ว่าคุณมีสินค้าที่รอชำระอยู่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเขายังไม่เข้าไปดูอีก เราก็อาจจะส่งในส่วนของ โปรโมชั่นโค้ดหมายความว่า คุณสามารถใช้ โค้ดนี้เพื่อรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ โค้ดนี้จะหมดเวลาภายใน สาม ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ เทคนิคที่เราจะเล่นนะครับ นี่ครับเขาก็จะมี สาธิตเป็นบางส่วนนะครับ อันนี้ก็เป็น Thrive Architect นะครับ อันนี้ก็เป็น landing page นะครับ เป็น pre-design นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Thrive University ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมตรงนั้นได้นะครับ ฟังก์ชันที่มีเยอะๆเนี่ย เอาจริงๆผมก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าผมก็จะรู้เฉพาะส่วนที่ผมใช้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้า เพื่อนๆใช้ไอ้ตัว ThriveThemes เนี่ยนะครับ ก็มาปรึกษากันได้นะครับ ใครที่ จะลงเรียนคอร์ส Automated Marketing กับผมเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะปรึกษาผมได้ว่า ติดตรงไหนหรือว่าต้องการคำแนะนำตรงไหนเพิ่มนะครับ ผม ก็จะช่วยแนะนำให้นะครับ หรืออันไหนที่ผมไม่รู้เดี๋ยวผมจะลองคุยกับ Support ให้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวลองอ คลิกตรงนี้ดูนะครับ Get Thrive นะครับ เขาจะมีอยู่ สอง ราคานะครับ ตัวนี้นะครับ Thrive นะครับ เก้าสิบ เหรียญต่อ quarter ก็คือทุก สาม เดือนนะครับ สาม เดือน เก้าสิบ เหรียญ สาม เดือน เก้าสิบ เหรียญอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้เป็นรายปีนะครับ ก็ สองร้อยยี่สิบแปด เหรียญนะครับ ทีนี้ความต่างของ สอง แพ็กเกจนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง นะครับ อ่า ThriveThemes Plugin ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมได้ไล่มานะครับ แล้วก็ ThriveThemes Builder นะครับ อ่า Shapeshift and Omni นะครับ อันนี้เป็นธีมนะครับ Shapeshift and Omni นะครับ เหมือนกันนะ แล้วก็เอา Unlimited Support นะครับ Unlimited Update นะครับ แล้วก็ Access Thrive University เหมือนกันนะครับ Install up to twenty-five website นะครับ ก็คือ ใน license ที่เราซื้อเนี่ย เราสามารถติดตั้งได้ ยี่สิบห้า เว็บไซต์นะครับ ใครที่มี มากกว่า หนึ่ง เว็บไซต์นะครับ ก็จะคุ้มนะครับ ใครที่ทำเว็บไซต์เดียวก็ค่อนข้างที่จะจ่ายแพงนิดนึงนะครับ ก็อาจจะต้องหาเพื่อนมาช่วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Money Back Guarantee สามสิบ วันนะครับ Money Back Guarantee สามสิบ วัน ส่วนตัว รายปีนะครับ สองร้อยยี่สิบแปด เหรียญเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้การันตีนะครับ เป็น lowest price นะครับ เป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจที่จะสมัครใช้บริการก็สามารถที่จะ buy now ได้เลยนะครับ แล้วก็กรอกรายละเอียดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ โอเคครับสำหรับการรีวิวในส่วนของ ThriveThemes ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ผมจะพาไปทัวร์ หลังบ้านของไอตัวระบบนะครับ ที่เราติดตั้งปลั๊กอินเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ